แบ่งปันการถักเสื้อผีเสื้อนะคะ สวัสดีค่ะ EP ที่ 3 มาต่อกันเลยนะคะ ถักอีกชิ้นงานเล็กนะคะ ปีกที่เล็ก ปีกเล็กที่สุดเนาะ ปีกต่างๆของใหม่มาเลยนะคะ เราจะขึ้นต้นในตรงนี้ ในหลักที่ 1 หรือว่าหลักที่ 3 ถ้านับมาจากด้านนี้ ด้านนี้มาใส่ด้านนี้ก็จะเป็นหลักที่ 3 ถ้านับแต่ด้านนี้มาหาด้านนี้ก็จะเป็นหลักที่ 1 ที่แยกออกจากกันกับใบก่อนนะคะ ปีกที่สุดไปเนาะ ปีกใหญ่ อันนี้ก็เป็นปีกเล็ก สอดไหมเข้าไปเลย มัด สองรอบพอ ถ้าพูดเสียงเบาก็ให้ปรับเสียงโทรศัพท์ขึ้นนะ ขึ้นโซ่ 3 ขึ้นโซ่ 3 แล้วก็ถักเพิ่มขึ้นมาอีก 2 หลัก โซ่ 2 ถักในตรงตัววี โซ่ 1 ถักขึ้นมาอีก 1 หลัก โซ่ 2 ถักขึ้นมาอีก โซ่ 1 โซ่ 2 ถักตัววีถัดมา คั่นด้วยโซ่ 1 โซ่ 2 หลักที่ 1 ลง 3 หลัก ถักเหมือนกันกับปีกใหญ่เลยนะคะ แล้วก็หลักที่ 2 มา โซ่ 1 พลิกงานกลับ สี่เข้ามา สี่ดึงผ่านให้มาอยู่ในหลักที่ 2 ขึ้นโซ่ 3 ถักเพิ่มขึ้นมาอีก 1 หลัก หลักที่ 5 3 หลัก 2 หลักที่ 3 โซ่ 2 โซ่หนึ่ง ถัก F ขึ้นมาอีก โซ่สาม แถวนี้เป็นโซ่สามนะ ค่อยๆขยายออกทีละโซ่ หรือว่าเพิ่มโซ่ขึ้นมาแถวละหนึ่ง ตัว V ยังอยู่ปกติ โซ่ระหว่างเพิ่มเป็นโซ่สาม แถวก่อนเราโซ่สอง แถวนี้เป็นโซ่สาม จุดนี้โซ่สองนะคะ ร่องตรงนี้โซ่สอง หนึ่ง สอง แถวที่สอง ลงสามหลักในหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง สองหลัก ขึ้นโซ่หนึ่ง สี่ ดึงผ่านเข้ามาเหมือนเดิม ขึ้นโซ่สาม ถักเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลัก หลักที่สองตรงนี้เป็นสามหลัก แล้วก็โซ่สอง โซ่สองมาแล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ หนึ่ง สอง สาม แถวที่สาม แถวที่สามถักตรงนี้สามหลักเสร็จแล้วมาถักลงในโซ่สองตรงนี้นะ สองหลัก ตัว V ตรงนี้ สามหลัก ไม่ต้องคั่นโซ่หนึ่งนะ ถักปกติลงสามหลัก แล้วก็โซ่สาม มาถักตัว V ตรงนี้ โซ่หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็มาถักตรงนี้ โซ่สอง หลักที่หนึ่ง ลงสามหลัก หลักที่สอง ลงสองหลัก โซ่หนึ่ง สี่ดึงผ่าน มาอยู่ในหลักที่สี่ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ถักเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลัก หลักที่ห้าลงสามหลัก ที่ห้าลงสามหลัก โซ่สอง แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง โซ่หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็มาถักตัววี สามหลัก ลงในโซ่สองตรงนี้ สองหลัก หลักที่หนึ่งตรงนี้ลงสามหลัก พลิกงานกลับ สี่ ดึงผ่าน หลักที่แปด หลักที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ นับผิด นี่หลักที่แปด ทั้งหมดได้ 10 หลักนะ สอง สี่ หก แปด 10 โอเค นับผิดเมื่อกี้ ขอโทษที ขึ้นโซ่สาม ถักเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหลัก แล้วก็หลักที่ 10 สามหลัก ลงในโซ่สองตรงนี้สองหลัก โซ่สอง เอ๊ะ ทำไมเหลือ หรือไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ ใช่ ลงตรงนี้นะ สามหลัก ไม่ถูก โทษที ในนี้ลงอันนี้เลย ลงสามหลักปกติเลยเนาะ ต่อกันเลย โอเค เป็นหลักที่ 10 นะ ใช่ไหม สอง สี่ หก แปด 10 โอเค เป็นหลักที่ 10 แล้วก็โซ่สอง โซ่สอง แล้วก็มาถักหลักที่หนึ่งตรงนี้ สามหลัก หลักที่สองถัดมาสองหลัก โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับ สี่ ดึงผ่าน ขึ้นโซ่สาม สองหลัก หลักที่ห้าลงสามหลัก แล้วก็ลงในตรงนี้สองหลัก ลงในตรงนี้สามหลัก หลักที่สองถัดมาเป็นสองหลัก โซ่หนึ่งพลิกงานกลับ ห้า เจ็ด เลื่อนโซ่เข้าไปอยู่ในแถวหลักที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม โซ่เจ็ดนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ลงในจุดเดิม ล็อก ล็อกอีกรอบ เหมือนตรงนี้ไหม ตรงนี้อยู่ขอบ ได้อยู่ โอเค เขาจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ไว้ใส่สาย อันนี้ก็ไว้ใส่สาย ข้างนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นอันว่าจบเสร็จสิ้นในการถักผีเสื้อของเรา อยากได้ตัวสูงก็หุบๆเข้ามาแบบนี้ ถ้าอยากได้ตัวกลางก็ดึงออกไปนี่ แล้วเดี๋ยวบัวพาถักสายเนาะ อันนี้ก็ซีเข้ามาในตรงนี้ก็ได้ เผื่อจะมาขึ้นสาย หรือเราจะทำเป็นสายต่างหากก็ได้ อันนี้ก็ถักโซ่ไปปกตินะ ถักแบบนี้เป็นสายไป ยาวๆ มาเป็นวาวาเลยนะ เป็นเม็ดๆเลยนะ เพราะว่าเราต้องสอดกลับไปกลับมาให้รอบตัวเราภายในสามรอบนะคะ ถักไปยาวๆเลย แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ถัก ถักตรงนี้เส้นหนึ่ง เดี๋ยวนะ ขออนุญาตดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ได้กี่เส้น อ๋อ แค่สองเส้นเนาะ สายในคอยังไม่ได้ถักเนาะ ในตัวของเขาตรงนี้ยังไม่ได้ถัก อ๋อ สายสองสาย ขอโทษ สองสายค่ะ สองสายได้ใบบนนะ อันนี้ใบล่างไม่ต้องตัดออกเลย โอเค ทำไปก่อนที่จะไตร่ตรองต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ว่ากันนะ อันนี้ก็เก็บไหมเลย เก็บเองนะ ปลายไหมไม่ได้พาเก็บ ทีนี้ก็มาถักสองใบใหญ่แบบนี้ ใส่ใบใหญ่ของเขา ตัวใหญ่นี่บัวไม่ได้ทำเป็นหูแบบอันนี้นะ เป็นบ่วงแบบนี้ เป็นบ่วง เป็นบ่วง ใช่ ใบใหญ่ใบตรงนี้เลย ตรงนี้ใส่ใบบน สมมติกางขึ้นมาแบบนี้เนาะ กางขึ้นมาแบบนี้เราก็ถักใส่นี้ จะถักเป็นติดเลยก็ได้ หรือไม่ติดเลยก็ได้นะ ถักเป็นสายธรรมดาแล้วค่อยมามัดเอาเวลาเราจะใส่ก็ได้ แล้วแต่สะดวกแบบไหนก็ทำเลยนะ มันไม่ตายตัวทุกอย่าง สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ก็ถักไปยาวๆ ให้ได้เป็นสองข้างนี่ให้ถักเหมือนกัน แล้วบัวจะมาพาสอดนะ ถักไปค่ะยาวๆ เลย ถักแค่สองเส้น ปีกบนเบิดหมด พอถักสายปีกใหญ่ได้สองข้างเนาะ ก็ตามที่ต้องการ ได้ความยาวตามที่ต้องการ เสร็จแล้วทีนี้ก็มาถักสายคล้องตรงหนวดตรงนี้นะคะ ตรงหัวจุกตรงนี้ แล้วก็ทำห่วงใส่ปีกล่างตรงนี้ด้วย เหมือนข้างนี้นะคะ เผื่อจะได้เอาสายมาสอดใส่ แล้วก็มาสอดใส่ข้างนี้ด้วย สองข้างนี้ด้วยนะคะ ก็ยังเหลือสองส่วนเนาะ ตรงนี้ นี่ก็ถักเลยความยาวตามที่ต้องการ อันนี้เอาไว้คล้องคอนะคะ ตามที่ต้องการเลย พอดีคอใครมันนะคะ ก็มาถักกันเลย ก็พลิกงานขึ้นมา ซีเข้าไปในหลักที่สามนะ แล้วก็เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมเข้ามา ซีหลักที่สามผ่านมาใส่หลักที่สี่ มัด ปลายไหมเก็บเองนะคะ ไม่ได้พาเก็บ แล้วก็ขึ้นเลย สอดเข็มเข้าไปอีกรอบ จุดเดิม ถักให้ได้ความยาวตามที่ต้องการตรงนี้นะคะ พอดีกับคล้องคอแล้วก็ปล่อยหางไว้บ้างเนาะ เวลาเรามัด ถักไปค่ะ หยิบสองชิ้นงานให้มาเทียบกันแบบนี้นะ แล้วก็ไล่มาทั้งสองเส้นให้เท่ากัน ขนาดนี้ แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ตัดไหมได้เลย แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย ดึงปลายไหมขึ้นมา ตัดอีกรอบมันไม่เท่ากัน ก็เสร็จ เราก็จะได้แบบนี้ เวลาเราคล้องคอเราก็จะมัด แบบนี้ ทีนี้ก็มาถักบ่วง บ่วง บ่วง บ่วงตรงนี้ บ่วงไว้สอดสายใส่ ปีกใหญ่นะคะ ปีกบน ถักในแถวตรงที่นี่ ตรงที่เริ่มแรกของหลายๆหลักนี่นะคะ อันนี้ไม่นับ นับขึ้นมา นับขึ้นมาจากจุดนี้ จุดแยก หนึ่ง สอง สาม มาถักเอาแถวที่สี่นะคะ ปลายไหมมา โซ่เจ็ดธรรมดา เหมือนที่พาถัก ปีกใหญ่นะคะ เข้าไปในช่องตรงนี้เลย ระหว่างหลักเลยนะคะ จะได้แน่นหนา สอดเข็มเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็กลับลงมาจุดเดิม ดึงไหมผ่านออกมา แล้วก็ล็อก ตัดไหม ตัดยาวๆหน่อยเผื่อเก็บปลายนะคะ สอด เก็บปลายก็สอดเข้าไปในอันนี้ก็ได้ ง่ายๆ แค่นี้ก็อยู่แล้ว ที่เหลือก็เก็บไปเหมือนกัน เรียบร้อย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็เสร็จ พอเวลาเราใส่นะ สมมติเราใส่ ก็อันนี้พาดบ่าเนาะ ก็กลับมาหาปีกล่างข้างนี้ หาปีกล่างข้างนี้ แล้วก็ปล่อยไว้ ทีนี้ก็ส่วนปีกบน ปีกใหญ่นะ ดึงขึ้นมา ก็มาสอดใส่ตรงนี้ ปีกล่าง ไม่ใช่ปีกล่าง ปีกใหญ่ ยังอยู่ในปีกใหญ่ แล้วมันก็จะพัดไขว้กันแบบนี้ งานก็จะไขว้กันแบบนี้ แบบนี้นะ อยู่แบบนี้ อันนี้ก็มาอยู่แบบนี้ ทีนี้ก็เอาสายนี้ลงมาพันใส่ตรงนี้อีก ใช่ไหม ใส่ปีกล่าง สอดออกมา หลุด ก็เดี๋ยวบัวไปทำใส่ให้ดูในหุ่นเป็นคลิปอีกต่างหากละกันเนาะ จะได้เข้าใจง่าย ตอนนี้มันดึกละ เที่ยงคืนแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาสองหางมามัด มามัดติดกัน กลับมา เขาก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกันกับสายคอเลยนะคะ มัดกันรุงรังประมาณนี้แหละ ทำแบบเขาแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็คล้องคอ โอเค เจอกันใหม่ลายหน้าหรือตัวหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ